ສະບາຍດີທຸກຄົນ ວັນນີ້ຢູ່ກັบน้องรถที่ซองน้องรจนาน้องสารสระผม ฮ้านฮ้านจำเป็นสระผมให้แม่บางเนาะโอ้เฮาบ่ได้เอาอันนี้อันงมเสื้อเจ้าเนาะ
ห้านซ้ายน้องดูน
อืม อันตัดผมมันอยู่บ่ได้เอ็ดแงบอันนี้หั่น
อ่าแหละไม่ว่าตัดผมไม่ดูนะ
นี่สิเด้อ
มีคำเดียวในประเทศ
ลง
ฮ้านนี้ฮ้านเดียว
อาจจะเป็น
ลุ้นนำกัน
เสมอค่ะเลยเก่าแม่
ลูกค้า ขานี่ ยังไม่เข้า
ส่งชีบ่คือวะ <laughs> เบิ่งจากเตียงนอน
อาบน้ำเลยสบเปียกมาเปลี่ยนขึ้นไหมเอาสระผมฮานี้เปียกแต่ก็ย่ามัน
น้ำเข้า น้ำเข้ากะย่ามัน
ได้ละสนี่
อืม ไปละ เกาลง
เอาเอาน้ำมันนะน้ำมันนะ บ่ล้นใส่เมียว่ะ
เอาทางหน้าผากลงเดียว <laughs> อัดแม่อันน้ำเต็มละลี่
บ่ให้น้ำเปื้อนลง
ครั้งเดียวในชีวิต ครั้งเดียว
เป็นเดี๋ยวนั้นแล้วก็ไล่ออกแล้วก็เอาธงไม้ใส่สารบ่
เดี๋ยวแม่ เก่า
เกาทั้งงอนทั้ง คำควรแด้หรอวะ
น้ำหนึ่งนะอันนี้น้ำที่หนึ่งแล้วเนาะ
บ่ได้ประหยัดน้ำเอง พอตเตอรี่น้ำน้ำ น้ำนี่นะล้นทิ่มละ
ก็จะมี
<laughs> โอ้ค่ะค่ะ คักกว่าฮ้านอีกเด้อ คันเปิดฮ้านนี่ลูกค้าบ่ขาดมือแหละ
ลูกค้าหาย
คักว่าแม่
อืม คักแท้
ทราบวะ หัวหนึ่งสาว <laughs> น้ำที่สามแล้ว
ถามความรู้สึกแม่บางเป็นจั่งเด้อ
หนึ่งหัวก็
คัก
นางหัวเกือบปืดว่ะ
มีแฮง
ได้อยู่
คักดี ผ่านแล้ว เทื่อหน้ามาก็จะได้เฮ็ดสระอยู่ตลอด ยาม นักสระผมเห็นบอกว่า อยากได้สีมือไป ช่วยในงานห้านเพิ่นแหละ
เกานี่ได้แล้ววะหรือว่าขันลงดึกอีก
อืม อืมไอ้พอแล้วบีบหน่อยนึง เออ บีบเส้นบีบเอ็นหน่อยนึง
แหงว่าล่ะ
บ่เอาหวีมาบัด
ฮานเห่ารุ่นนี้ต้องแม่นไซอันเชิญพ้น
เสื้อกันฝน
ลองสีมือใหม่เด้
ผมหอกอันก็ดึงออกได้แม่
เจ็บเลย
สิไปเจ็บนะแม่เนาะ
อืมดึงเอา
แน่
ผมแก้ว
อืม
แก้วยี่สิบปี แก้วห้าสิบปี
ตืดเข้ามาในนึง พอขั้นตอนนวด
ขั้นตอนการนวด
ฝีมือดีเกือบสินอนหลับ เกือบสินอนหลับปะ
ไม่ยันนวดอยู่หน่อยเถอะ
แม่นนะเนาะ แม่นนะ
อืม
ฮะ อย่าสะ
คุณพี่
ตัวนี้แหละยานวดน่ะ เออ ตัวนี้ยาสะน่ะ
มันก็มีสีต่าง
ตัวนั้นนวดน่ะ
แชมพูแชมพูกับอัน
สะ
สะสลอ โอ้โหนวดนะ
อ้าว หนวด
ใส่อันบำรุงอันนั้นเอา บำรุงอันห้องน้อย ไม่ค่าลืมเอาอัน เอาข้าวแพมา
หานี่พระแพกก็บ่มี <laughs> ยานวดก็หมด อันเป่าห่มก็บ่มี
ไปเอามาแล้วแม่แพ้นะไล่มันดีนะ ไล่ยังพอที่ไล่นะ พระแพรแม่อยู่คนเดียวบนนอนนั่นตามแม่พระแพรน้อย สีฟ้าเนี่ย
ขั้นตอนการนวดตา แม่นว่าแม่
อืม
จำมาจากห้างสระผมเนาะงูว่าจะเป็นจังได สระผมนี่ต้องมืออ่อนเด้ ใช่ปะ
อืม
ได้ละ
อันลุกขึ้น
เบิ่งจังเบิ่งจากการม้วนพระเพกกับบ่ผ่านแล้วเนาะ เสื้อเปียกหมดเลย
สระแล้วอาบน้ำพร้อม สระบน้องลี
อย่าและเกรงใจแม่ค่ะ
ไม่มีไดร์เป่าผม
พัดลมดู <laughs> ย่ามัน
ได้ละนะ
อืม ให้มันค่ะ คักกันไปสาอยู่ฮาน สีมือดี <laughs> แม่บางจะสาอีกตลอด <laughs> ถ้าว่าแม่ค้าสาให้ก็ได้
ลงครีมบำรุง เสร็จ หมดว่ะ
อืม โอ้ยเอ็นแหงเขา <laughs> แหงโพด ค่อยๆก็ นวดมาหันบ้างฮัดแขนพี่ อืม คุณความแหง <laughs> เจอจริง อ่า นวดข้างหลัง
ฝีมือการสระผม ครั้งแรก ใส่ได้อยู่อ่ะ
ได้อ่าผ่านแล้ว <laughs> โอ้สบายใจทุกคนเอ้ยสระผมแล้วนะ
สระหัวสบายใจ
<laughs>
สบายหัวไว้
สบายหัวสบายใจพร้อมอยู่สบายนี่
โอเคทุกคนใครมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องน้องรจนาล้องชานเด้อเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายแม่
บ๊ายบาย